สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการครบวันครบข่าวนะคะ พบกันค่ำคืนนี้ค่ะ 12 มิถุนายน 2560 คุณผู้ชมพบกับดิฉันรัชยาหมอนทองนะคะ รวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศ ให้ได้ติดตามรับชมกันตลอด 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ วันนี้ข่าวใหญ่ที่สร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ทำให้คนไทยได้เฮกันทั้งประเทศ ก็หนีไม่พ้นผลงานอันยอดเยี่ยมของโปรเมเอรียาจุฑานุกาลโปรกอล์ฟสาวชาวไทยนะคะที่สามารถคว้าแชมป์กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการ Manulife LPGA Classic 2017 ที่ประเทศแคนาดาได้ค่ะ ซึ่งการคว้าแชมป์ในรายการนี้นะคะก็ส่งผลให้โปรเมเอรียาจุฑานุกาลสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมคะและที่สำคัญเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกอล์ฟชาวไทย เพราะว่าตอนนี้เองนะคะสถิติที่เธอได้ทำขึ้นทำให้เธอกลายเป็นโปรกอล์ฟคนแรกของไทย และโปรกอล์ฟคนแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถขึ้นครองมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จไปดูเส้นทางความสำเร็จของโปรเมจากรายงานในช่วงแรกของครบวันครบข่าวกันค่ะ
ภาพของเอรียาจุฑานุกาลที่พัตต์ลูกระยะ 25 ฟุตก่อนจะไหลลงหลุมอย่างสวยงามถือเป็นไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันกอล์ฟ Manulife LPGA Classic ซึ่งนอกจากจะส่งผลให้เอรียาคว้าแชมป์แรกในฤดูกาลนี้แล้วยังทำให้เอรียาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทยคนแรกที่ก้าวขึ้นครองมือหนึ่งของโลก หากย้อนดูผลงานของเอรียา 2 วันแรกในรายการ Manulife LPGA Classic คงไม่มีใครคาดคิดว่าเอรียาจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้เมื่อเธอทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในการรั้งอันดับ 20 ร่วม แต่วันที่ 3 เอรียากลับมาระเบิดฟอร์มทำถึง 7 เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้เลยทำให้อันดับพุ่งขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 4 ร่วมตามหลังเล็กซี่ทอมสันโปรอเมริกาที่รั้งผู้นำอยู่ 3 สโตรกกลับมามีลุ้นแชมป์ขณะที่วันสุดท้าย 9 หลุมแรกเอรียาทำผลงานไม่ดีนักด้วยการทำ 2 เบอร์ดี้เสีย 1 โบกี้จนทำท่าว่าความหวังในการลุ้นคว้าแชมป์เริ่มจะเลือนลางลงแต่จุดพลิกผันมาเกิดขึ้นเมื่อเล็กซี่ทอมสันซึ่ง 9 หลุมแรกทำผลงานตีไป 3 เบอร์ดี้และน่าจะคว้าแชมป์ได้แต่เล็กซี่ทอมสันกลับมาพลาดเสียโบกี้ 2 หลุมติดต่อกันที่หลุม 12 และ 13 แม้จะแก้ตัวทำเบอร์ดี้ได้ที่หลุม 15 แต่สุดท้ายทอมสันก็มาพลาดเสียอีก 2 โบกี้ใน 2 หลุมสุดท้ายโดยเฉพาะหลุมที่ 18 ที่เธอพัตต์ระยะ 4 ฟุตพลาดการเซฟพาร์เพื่อคว้าแชมป์ไปอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ทั้งเอริยา เล็กซี่ทอมสันและชอนอินจีมีคะแนนรวมเท่ากันที่ 17 อันเดอร์พาร์ต้องไปตัดสินแชมป์ในการดวลเพลย์ออฟและก็เป็นเล็กซี่ทอมสันและชอนอินจีที่ทำได้แค่พาร์ส่วนเอริยาตีช็อตระยะ 25 ฟุตไหลลงหลุมอย่างสวยงามทำเบอร์ดี้ได้สำเร็จและเป็นช็อตตัดสินที่ทำให้เอริยาคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จซึ่งทันทีที่ลูกลงหลุมเอริยาถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ก่อนที่ชอนอินจีและเล็กซี่ทอมสันที่จบด้วยการคว้าอันดับ 2 ร่วมจะเข้ามาสวมกอดแสดงความยินดีและนับเป็นการคว้าแชมป์กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการที่ 6 ในชีวิต
ก็ดีใจค่ะ ก็จริงๆแบบแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะชนะได้เลยค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่แบบแค่ตื่นเต้นแบบไม่ได้มีความกลัวอะไรเพราะรู้สึกว่าออกไปเล่นให้สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนพัตต์ก็แบบ make sure ว่าไม่พัตต์สั้นนะคะแค่นั้น จริงๆรู้สึกเหมือนคงไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยแบบว่าก็โฟกัสมันก็เลยแบบง่ายขึ้น ก็แม่กับโมไม่มานะคะ <laughs> ก็แต่ว่าก็รู้ค่ะว่าทั้งสองคนก็ support เมย์ในทุกๆเรื่องอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขณะที่ผลการประกาศอันดับนักกอล์ฟหญิงโลกล่าสุดวันนี้เอรียาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทยคนแรกที่ก้าวขึ้นครองมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จโดยมีคะแนนสะสมเฉลี่ยรวม 8.78 แซงหน้าลิเดียโคโปรนิวซีแลนด์ที่ตกมารั้งอันดับ 2 ของโลก ขณะที่คะแนนสะสม Race to CME Group ซึ่งจะมีเงินรางวัลโบนัส 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 34 ล้านบาทสำหรับนักกอล์ฟที่มีคะแนนสะสมสูงที่สุดหลังจบฤดูกาลปรากฏว่าเอรียาขยับแซงหน้าเรียวโซยอนขึ้นมารั้งอันดับ 1 โดยมี 2,128 คะแนน ตามมาด้วยเล็กซี่ทอมสัน 1,786 คะแนน ส่วนเรียวโซยอนตกมารั้งอันดับ 3 มี 1,695 คะแนน นอกจากนั้นเอรียายังก้าวขึ้นมารั้งตำแหน่งนักกอล์ฟทำเงินสูงสุดอีกด้วย ด้วยจำนวนเงินรางวัล 954,279 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 32 ล้าน5แสนบาท ขณะที่เรียวโซยอนตกมารั้งอันดับที่ 2เอรียาจะลงแข่งขันรายการแรกในฐานะมือหนึ่งของโลกในการแข่งขัน Meijer LPGA Classic for Simply Give ที่รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 15-18 มิถุนายนนี้ รายการนี้ลิเดียโค อดีตโปรมือหนึ่งของโลกจะกลับมาลงแข่งขันรายการแรก หลังพักการแข่งขันไป 3 สัปดาห์ และจะถือเป็นการกลับมาพิสูจน์ฝีมือกันอีกครั้งของทั้งสองคนโดยมีบัลลังก์มือหนึ่งของโลกเป็นเดิมพัน
ซึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีของโปรเมในครั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยบอกว่าอยากจะฝากแสดงความยินดีกับโปรเมเอรียาจุฑานุกาลรวมไปถึงครอบครัวนะคะบอกว่าความสำเร็จในครั้งนี้ได้สร้างความภาคภูมิใจและความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของโปรเมนะคะที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรบ้างค่ะก็มีการยกตัวอย่างบอกว่าท่านได้ยินมาบอกว่าต้องไปจำนองบ้านต้องขายรถเพื่อให้ลูกมีวันนี้ใช่หรือไม่ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากแล้วก็ได้เห็นความพยายามของโปรเมนะคะในการฝึกฝนแล้วก็เก็บประสบการณ์ในทุกสนามที่ลงแข่งค่ะก็บอกว่าโปรเมกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นณวันนี้น่าจะเป็นแบบอย่างให้เยาวชนนะคะได้มีแรงบันดาลใจในการก้าวเดินตามโปรเมก็ได้เดี๋ยวไปฟังการให้สัมภาษณ์และการฝากแสดงความยินดีของนายกรัฐมนตรีผ่านสื่อมวลชนวันนี้กันค่ะ
สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ได้ที่หนึ่งนะไปดูที่ว่าเขาสร้างตัวเองขึ้นจากอะไรนะข้อสำคัญก็คือครอบครัวเขา นะทุ่มเทเสียสละเท่าไหร่พ่อแม่เขานั่นน่ะเขายากลำบากมาแต่ก่อนเนี้ย นะแล้วเขาก็ ด้วยตัวเขาเองมาโดยตลอดนะเพราะนั้นก็ยินดีกับตัวโปรเมแล้วยินดีกับพ่อแม่ครอบครัวเขาด้วย ที่ประสบความสำเร็จนะในการทุ่มเทตลอดเวลาที่ผ่านมานะเสียสละทุกอย่างลำบากทุกคน นะผมทราบว่าถึงขนาดอะไรบ้านช่องมาจำนองใช่ไหมตอนนั้นตอนแรกๆอ่ะ วันนี้เขาก็กลับมาแล้วนะเราก็เป็นกำลังใจให้อย่าไปกดดันเขา นะมันจะเป็นที่เท่าไหร่ก็ตามเราก็ดีใจเสมอเพราะเป็นขวัญใจของคนไทยอยู่แล้วนะ รวมความไปถึง อื่นๆด้วยนะ แบดมินตันน้องเมย์น้องเมอร์อะไรเนี่ยก็อย่าไปว่าเขา นะให้กำลังใจเข้าไปอย่างน้อยก็ทำให้พวกเรามีความสุขนะ
ก็เป็นความสุขของคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับโปรเมและครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะต้องบอกว่าปรบมือดังๆให้กับโปรกอล์ฟมือหนึ่งของโลกณเวลานี้เลย